คุณผู้ชมคะในช่วงที่ภาวะน้ำนมวัวขาดแคลน ถือว่าเป็นโอกาสทองของเกษตรกรผู้เลี้ยงควายขายน้ำนมค่ะ เพราะว่าราคาน้ำนมควายเนี่ยสูงกว่านมวัว 10 เท่าเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 250 บาทต่อกิโลกรัม ในขณะที่น้ำนมวัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 บาทเท่านั้นเองค่ะ และน้ำนมควายเนี่ยถ้าหลายคนเคยกินนะคะ ก็จะบอกว่ารสชาติอร่อยไม่แพ้นมวัวเลย เพราะว่าไม่มีกลิ่นคาวแล้วก็ยังมีประโยชน์นะคะ ทั้งโปรตีนฟอสฟอรัสนะคะ แล้วก็สารอาหารต่างๆ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคนที่แพ้นมวัวค่ะ ซึ่งนมควายหนึ่งวันเนี่ยเขาจะรีดกันแค่ครั้งเดียวนะคะ ครั้งหนึ่งก็จะได้ประมาณ 2 กิโลกรัมเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้เกษตรกรยังสามารถนำนมควายเนี่ยไปแปรรูปเป็นนมพาสเจอร์ไลซ์นะคะ เป็นชีสนมควายหรือจะนำไปทำเป็นเครื่องสำอางก็ได้ ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีอีกหนึ่งทางค่ะ
ตอนนี้ราคาน้ำนมดิบของเรานะฮะ1กิโลหรือ1ลิตรเนี่ยนะเราจำหน่ายอยู่ที่250 บาท ต่อ1กิโลนะครับ ก็เป็นโอกาสอยู่แล้ว โอกาสที่ทำให้มีคุณภาพผู้ที่แพ้นมวัวทั้งหลายนะครับ แพ้นมวัวแพ้นมอย่างอื่นเลยนะลองมาทานนมควายดูนะครับ นมควายนี่ก็จะลดการแพ้ของนมวัว